มีคนงามมันขี่รถลงได้เพราะนี้มีคูทุกคนเลยสบายดีทุกคนสบายดีเมื่อสุกุสุกคนเดอพบกับคอยสองสมสุกสาผู้ไทยเมื่อนี้กับเป็นวันที่เศร้าโคงเดินกงผ้าทุกคนเมื่อนี้เป็นมื้อตักบาตรของบุญอันบุญข้าวจี้เมื่อนี้สี่คอยสี่ พาทุกคนไปเพงบรรยากาศมือม้อที่อันตักบ้าของบุญท้าจีมันนี้เนาะทุกคนแล้วก็เป็นมื้อเป็นมื้อขายวันเกิดของคอยพ้อมแล้วก็ลงตักบ้านนำทุกคนเลยพร้อมไปแล้วทุกคนเกมเรียบร้อยกับเองกำลังไปตักบายาด้านแม่โอ้นเน,ขน่ขึ้นแม่ดำขึ้นแม่ ซื้อขนมอยู่ทางหน้าทุกคนเอลยเงินเงินยาเร์บาทกับมีมีขายเคร้งเมื่อคืนนี่นะได้แล้วเงินน้อยนะแม่อีแม่ในมีเอาไว้ทุกคนเมา,าเธอในยังเงินน้อยนะเจ็ดพันขายเคร้งเมื่อคืนได้เงินน้อยเจ็ดพันทุกคนบรรยากาศตอนเช้าลงบอลบาททุกคน หลายคนเยอะเลยงี่ฮะไปซื้อขนมทุกคนเลยลงปอนบาทถรงเท่าไรแม่ตรงสิบสองพันทุกคนได้ขนมแล้วกระเจ้าพาเดี๋ยวซื้อขนมทุกคน นี่คนงาม <c oughs> มันขี่รถล,ลงได้เพราะนี้มีคูทุกคนเลยมาซื้อข่าวบูซาทุกคน พลอยทุกคนเอ้ยเซออันเอเข้าอันนั้นเ้อข้าผู้สาแล้วล่ะยูเซอร์ว่าคนอะหลายเตอทุกคนแต่ว่าอันนี้นายยังไม่ได้ลงเหมือนใดทุกคนอมหัวแจกัแบบว่า มีหัว่มีจักบาททุกคนเอ้ยเอาเงินลงมาสิปายพันจจกพอมีเพอดอกขนมมาทุกคนคนลาะอันนั้นกับอีแมคขละถุงดียวเขาจี้ ข้าวจีท <Warner> ั้งหวดข้าวจีให้ยค่อยมีมีจ้ามีข้าวแล้วก็มีมาส้มทุกคนเลยมีหัวจักบาทโดนอเมีบบายบบอสวมเาอย่ซนก็เสื้อเสื้อขนม đời <laughs> <laughs> ừ. à chúng ta sẽ được là những phải

สาธุณนะัคคูตตา,าปตวตะตุอตุสัมมาสัมพุะนามาสาพระขาวะตุอาตุสัมมาสัมพุะบวะนูว่าบลโ,โอคาชาโอคาชานามนิสุนันตุคนตุนเนเทวาสัมมาตาตุลเทวาตาเจ้ดาดันาย อานภาสิจัดฐานบันเทิงสถานที่มีเป็นทางก่แก่ป่าปัดเจ้าสวนทรงทอหลังอันจงลงมาจึงของอกานอยู่ในโลกอันปัดเจ้าและอุดมสมีสิสิสวัสดิ์จะดีไม่สิยังมีแก่ป่าแก่เจ้าส่วนทรงทอหาังอันจงลงมาเมาของด้านแห่งบูคาทั้งหลายได้เอาเข้าใส่บาตรจัดทำน้อนจั่งหันกันมาอุป่าทา ของขุนตีดีบัวใดกาแก้วคอยผุตากะหลอยู่ที่สวรรค์จะีโดยเด่นุขนแก้วสเสกาัปรานที่าตมีมัมาประจนมันเดใดสาธกเขาเขาท้าคอยผหลายใะ้นาพระเจ้าสุนสิวาริยานิจูอขาเดินโอกราอุกราผู้ตากะไลได้เอาข้าสบาโกเปอปลิวานและพี่น้องเจาพ่พาเกินจูบังแถน วหวแก,ก่นเพื่อนงเงแก้วก็นอนแล้วสิงศักดิมาของท่าน่าอีท่านทาน,ทาน,นังเมตปาิโยชนมีพานันปัจโยสุโอกาาโอกาาปาติปัสาาสัาานอานอาทังอาพุชามะาจา่าอยังมีหอดจะไปนีทุกคนเอ่ยตะเหิงละเมยทาละอีแม็กก็กินขนมทาละ เขาจี๋เหมือนอนนึงแล้วรับเบอร์กูหลือีนเลยแย่ไปทางพุนีเขาก็มีมาต้อทางพีได้ทางพุ้นเขาบ่อนแล้วล่ะทุกคนท่านผู้บริงายท่านแู้บริหาง โโ่โมาดม่ชาตกหน้าดอกไม้ดูดีนู้มเจ้าหนึ่งานีโชโชเจ้าหลานท่านสมเด้อนนี่ใดใจท่าท่าไมโมธานาชาโตกาดุนข้าวที่เรามีผู้ที่ถึงโลกเอาผู้คนมาน้านอที่สาวานพนักพาโ่นดึงเอ้ข้าวทันที่ก็ทำมาจากผู้ที่ของทิ้งไปแล้ว เออนั่งเต้นไปไพี่น่พันธีนเนาะนั่งเพ้นมาเต้หมาแต่ก่อนนั่นก่อนทกคนั่งเนแตเ้นพันธีเลยเท่านตาเขาจะต้องพด้ได้ทานตาานสำนกลาเออผู้นี่จะน่าจะมีอินทุีย์ไทยกันนี ก็เีลูกวน้ทุกขาพลใจตอนเดินอบโท้แล้วก็รักก็จะได้เงินพันขนาดนั้นพันกจะได้เงินนนิมาอาวันนู้นกรมกแล้วอายุม่กี่ีับลูกแกมาเจ้าจังสาเดือนเลยมาเลยมาโนเลยำลังการจอดูมาเลยมาโายางาดบานบานใด่เล้า lắm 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 mẹ nắm áo cứ bị rớt ra áo có chú là mẹ ตอนนี้กะท่าตักบาททุกคนไดพ้นบานแล้วแล้วเมื่อกี้พายาภูนตรอาจารย์ยูปาการจามาตติตาตากติยามาบังสุริโยจันทิมาราชโคนวันตาน a ร a b i j a n มาราจัตินธาจตุโรกาปาราจัเทวตายาโมมิตามาณุสตาจามัสตาเวริกาปิกาตเพสัตาสุกุญญาเนปากาตานิเมสุขังจาสีธิธังเทสุสิปังปาเปเทวุมาตังสีนาปุญญากัรเมนา โอเทเสนาจากิปะหังสุระเพเทวาตันหงฟาธานาเสสานังเยสตาเนหินาธรรมมายะวานิพานโตมามังเจวายาสาโตภาเวภาเวโอชุสิตาสาสิปัญญาสันเลโควิธยยมีนามาราาภันตูนกาสังกาตุจาวิทยยสูเม ဝါရောနာသောဓမ္မောနာသောဝရုဿာနောနာတောပတ္တေခါဘုသောတသက္ခောနာသောတာရောမမံတေသောသမာនុภาဝေနကတံရပံတုမာတသက္ကုညာကိရိယာនុภาဝေနမာရောကတံရပံတုမာဒုက္ခပတ္တာကာနေသုခာ ตาจาริภัยยโสกตาปัตตาการิโสกตาหงสุตาเพติปานิโนเอตาวาตาชะอเมียถัดป่าทางถัดป่าทางสาเปเทวาอนุโมทันตุสาตุนาตนาตาตุนะเต้อะไงตอนนี้กระหึ่นมาละทุกคนเออย่าตักบาดยาดน้ำแล้วละละกระหึ่นมาดี้อ,อนเทินทอดซานแล้ว